จดหมายเขียนมาปรึกษาว่าตัวเขาเนี่ยมีโครโมโซม 45XX มันจะเป็นยังไงไหม กลุ่มนี้เราเรียกว่ามีโครโมโซมผิดปกติ เป็น 45XX ก็จะเป็นกลุ่มที่เรียกว่า เทอร์เนอร์ซินโดรม เรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่มาก แล้วเราก็เจอ มากพอสมควรด้วยในผู้หญิงนะซึ่งเป็นบางทีออกมาเป็นลักษณะปกติด้วย อันแรกสุดก็ต้องไป ปรึกษาหรือว่าใกล้ชิดกับคุณหมอที่เชี่ยวชาญเรื่องกับระบบต่อมไร้ท่อ เพราะว่าจะต้องให้ growth hormone เพราะเด็กจะตัวเตี้ย รังไข่สักพักหนึ่งเขาจะหยุดทำงาน เนื่องจากมีโครโมโซมผิดปกติเนี่ยเขาก็จะไม่มีลูกโดยธรรมชาติ ถ้าพูดถึงระบบสติปัญญาแล้วมีคนที่สามารถเรียนไปจนถึงระดับมหาวิทยาลัยแล้วก็ได้เกียรตินิยมอันดับหนึ่งด้วยนะเพราะฉะนั้นสมองเนี่ยไม่มีความผิดปกติเลยนะแต่ที่พอมาถึงเรื่องระบบ สืบพันธุ์ พอเราเป็น 45X ไข่เขาก็มีจำนวนจำกัด แล้วก็ ไม่ค่อยสมบูรณ์แบบนัก อาจจะต้องใช้ไข่บริจาคก็ค่อยๆดูกันไป อย่างใกล้ชิดก็จะไป ฝากตัวไว้กับมหาวิทยาลัย เพราะมีอาจารย์ แพทย์เรื่องนี้อยู่เยอะคุณหมอก็จะค่อยๆให้ความรู้ กับเด็กและคุณพ่อคุณแม่ รวมทั้งต้องมีคุณหมอทางด้านจิตเวชมา ให้ความรู้ด้วย